ข้าวไต้หวันออกรวงแล้วนะครับ หลังจากปลูกประมาณปลายเดือนกุมภานะครับ ตอนนี้เดือนมิถุนายนนะครับ ออกรวงให้เห็นแล้วนะครับ อีกหน่อยคงจะเหลืองอร่าม เป็นท้องทุ่งสีทองนะครับ วันนี้มีโอกาสมาอัปเดตให้ดูนะครับ พอดีได้เปลี่ยนงานนะครับ มาอยู่กะเช้านะครับ งานไม่มีโอนะครับ เลยโดนย้ายนะครับ ส่วนตัวก็คิดว่าจะกลับบ้านแล้วนะครับ ใกล้แล้วครับ เดี๋ยวขอดูอีกสักพักครับ รู้สึกเสียเวลานะครับ แล้วก็ท้อด้วยนะครับ เพราะว่าไกลบ้านนะครับ เอ๊ะ ไม่เกี่ยวกับกอข้าว <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เห็นกอข้าวแล้วคิดถึงบ้านนะครับ มาอัปเดตข้าวให้ดูนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม